กรณีเหตุระเบิดคาร์บอมบ์ที่ยะลาและที่โรงแรมลีการ์เด้นหาดใหญ่ ยังคงเป็นประเด็นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจ ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่อง รวมถึงผลวิจัยสร้างความปรองดอง ฉบับสถาบันพระปกเกล้า ที่ในที่สุดก็ถูกนำเข้าสู่การพิจารณาของสภา ซึ่งแม้ฝ่ายค้านจะคัดค้านก็ไม่สำเร็จ เริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับประเด็นข่าวเรื่องคาร์บอม โดยไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่ว่าเพิ่มค่าหัวบอมเป็นสองล้าน รวบสามต้องสงสัยร่วมแก๊งระเบิดลีการ์เด้น สองหัวโจกสำคัญเพ่นมาเล มือจักรยานยนต์บึ้มปัตตานีจนมุมนอกจากนี้ไทยรัฐยังเสนอภาพรถเก๋ง ฮอนด้า ซีวิก สีดำที่โจรใต้ทำเป็นคาร์บอมมาจอดไว้ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินโรงแรมลีการ์เด้นก่อนนาทีระเบิดโดยชาวบ้านใช้มือถือถ่ายไว้เพราะจอดขวางรถคันอื่นส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องสภาประชุมถกวิจัยปรองดองฉบับสถาบันพระปกเกล้าโดยไทยรัฐพาดหัวข่าวว่าเก้าสสเพื่อไทยสวนหมัดตะเพิดบวรศักดิ์อ้างข้อหาข่มขู่สภามาร์คซัดกรรมาธิการลักไก่นิรโทษและโละคดีคตส.นอกจากนี้ไทยรัฐยังเสนอข่าวคนในแวดวงบันเทิงซึ่งเป็นเรื่องดาราสาวสุดเซ็กซี่เป้ย-ปานวาดประกาศเตรียมลั่นวิวาห์กับลูกชายบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหลังคบหาดูใจแปดเดือนประเด็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนก็ยังคงนำเสนอข่าวเรื่องคาร์บอมเช่นกันโดยเน้นไปที่เรื่องการเพิ่มค่าหัวมือระเบิดเป็นสองล้านและนายกเตรียมเรียกหน่วยงานความมั่นคงสกัดบึ้มป่วนสงกรานต์ขณะที่บิ๊กออสพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาเตือนหวั่นเกิดเหตุซ้ำชงให้กอรมนแจงภารกิจรัฐมนตรีสิบเก้ากระทรวงส่วนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ Daily News พาดหัวข่าวใหญ่เรื่องคาร์บอมว่าบุกรวบสามตัวการคาร์บอมหาดใหญ่ยะลายึดหลักฐานเชื่อมโยงป้ายทะเบียนรถเพียบโดยทหารและตำรวจนราธิวาสรวบตัวสามคนร้ายเชื่อมโยงเหตุคาร์บอมหลังพบรถที่ถูกโจรกรรมมาจอดหน้าบ้านแล้วถอดป้ายทะเบียนไปสวมรถเก๋ง ฮอนด้า ซีวิก ที่ใช้ทำคาร์บอมโรงแรมลีการ์เด้นและก่อเหตุอื่นๆเพียบพบหนึ่งในสามมีชนักติดหลังถึงเก้าหมายจับส่วนข่าวอื่นๆที่อยู่ในหน้าหนึ่งของ Daily News วันนี้มีทั้งข่าวเป้ย-ปานวาดประกาศวิวาห์กับลูกบิ๊กบังข่าวเรื่องปรองดองที่พรรคเพื่อไทยออกมาจี้ให้นายบวรศักดิ์ลาออกจากเลขาสถาบันพระปกเกล้าชี้มีนัยยะซ่อนเร้นขู่ถอนปรองดองปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์ข่าวสดให้น้ำหนักข่าวไปที่เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและผลวิจัยการสร้างความปรองดองโดยพาดหัวข่าวใหญ่ว่าปิดเกมแก้มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สสรจบดันวาระสามเดือนนี้ประชาธิปัตย์ยื้อไม่สำเร็จสภาลุยพิจารณาผลวิจัยปรองดองด้านพลเอกสนธิย้ำต้องรีบทำโดยเร็วเพราะที่ผ่านมาแตกแยกเสียหายหนักส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สอง ร้อยเก้าสิบเอ็ด ฉลุยทั้ง ห้า มาตรา สรุปให้มีสสร เก้าสิบเก้า คน เลือกตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด สภาสรรหา ยี่สิบสอง วิธีเลือกตั้งให้นำกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมาใช้โดยอนุโลม ขยายเวลาจัดทำรัฐธรรมนูญจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเป็น สองร้อยสี่สิบ วัน
กลับมาติดตามข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice ดอท คอม ค่ะ